สำหรับชีววิทยานะตอนนอกห้องเรียนคราวนี้เป็นตอนที่3นะเรามาดูว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรให้เราสังเกตบ้างนะค่อยๆมาดูเลย ต้นไม้ที่นักเรียนเห็นนี่อันนี้เรียกต้นหัวใจม่วงนะต้นหัวใจม่วง นะด้านบนนะด้านบนเขาเรียกด้านหลังใบจะออกสีเขียว นะมีทั้งคลอโรฟิลทั้งแคโรทีนอยด์ปนกันนะแต่คลอโรฟิลเยอะหน่อยก็เลยออกเขียว ด้านล่างออกสีด้านล่างเรียกท้องใบนะอันนี้ออกสีม่วงนะมีสารสีหรือรงควัตถุที่เรียกว่าแอนโทไซยานินนะเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งคลอโรฟิลแคโรทีนอยด์แอนโทไซยานินอยู่ปนๆกัน ตามรากศัพท์แอนโทแปลว่าดอกไม้นะในขณะที่ไซยาโนหรือไซยานินแปลว่าสีน้ำเงินนะก็แปลว่าสารที่ทำให้ดอกไม้เนี่ย นะหรือว่าพืชมีดอกพวกนี้เป็นพืชมีดอกไงนะ สีแอนโทไซยานินเนี่ยอาจจะอยู่ในดอกหรืออาจจะอยู่ในใบของพืชก็ได้ในกรณีนี้อยู่ในใบนะคือมันเป็นสารสีน้ำเงินนะทำให้ดอกหรือใบนะมีสีเป็นสีน้ำเงินตามไปด้วย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยสีแอนโทไซยานินอาจจะเปลี่ยนตาม pH นะหรือค่าความเป็นกรดเบสนะภายในโครงสร้างของใบของดอกได้นะถ้าออกสีม่วงนี่แสดงว่า pH ค่อนข้างเป็นกลางนะแต่ถ้าออกสีแดงก็คือ pH ค่อนข้างจะออกไปทางกรดถ้าสีน้ำเงินค่อนข้างไปทางเบสอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เขาเรียกต้นหัวใจม่วงนะ ส่วนพืชที่คล้ายๆกันเป็นพืชมีดอกเหมือนกันนะแต่เวลาปลูกมักจะใช้ใบนะในการประดับมากกว่าอันนี้เขาเรียกต้นว่านกาบหอยนะบางคนเรียกกาบหอยแครงนะแต่ต้องระวังไปงงกับชื่อกาบหอยแครงกาบหอยแครงมันมีอีกชนิดหนึ่งนะคือกาบหอยแครงแบบที่เป็นพืชกินแมลงแต่อันนี้เขาเรียกว่านกาบหอยแครง นะหรือว่านกาบหอย นะก็เป็นพวกคล้ายๆกันกับพวกหัวใจม่วงนะอยู่ไฟลัมแอนโทไฟตาไฟหรือไฟตาแปลว่าพืชแอนโทแปลว่ามีดอกนะพวกนี้เป็นพืชมีดอก อ่ะทีนี้มาดูต่อไป ตัวอย่างพืชมีดอกอีกสักอย่างหนึ่งนะตัวอย่างเช่นพวกกล้วยไม้นะพวกนี้คือพวกกล้วยไม้นะกล้วยไม้นี่มีหลายพันธุ์นะอย่างเช่นพันธุ์ที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินเช่นพันธุ์หวายนะพวกรองเท้านารีนะแคทลียาแวนด้าช้างกระอะไรงี้เป็นต้นนะ พวกเอื้องผึ้งพวกโกลเด้นเนี่ยพวกนี้เป็นชื่อกล้วยไม้นะ ลักษณะของกล้วยไม้เนี่ยกล้วยไม้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะแตกหน่อได้นะแตกหน่อได้นะมาดูหน่อของกล้วยไม้นิดหนึ่งมีหลายต้นอยู่ดูนี่อันนี้คือการแตกหน่อของกล้วยไม้นะจัดเป็น asexual reproduction คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของกล้วยไม้หรือการแตกหน่อเนี่ยนะจะอาศัยกระบวนการไมโตซิสไมโตซิสนะไม่ใช่ไมโอซิสไม่เหมือนการสร้างสปอร์ จัดเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ asexual อะแปลว่าไม่ asexual reproduction reproduction แปลว่าการสืบพันธุ์ ทีนี้มาดูโครงสร้างดอกของกล้วยไม้นิดหนึ่งนะตัวดอกของกล้วยไม้เนี่ยนะ จะมีชั้นของกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงเราเรียกว่า sepal นะ sepal กลีบเลี้ยงจะอยู่นอกกว่าต้องช้อนลงใต้นิดหนึ่งนะ เพราะนั้นถ้าดูวงของ กลีบเลี้ยงเนี่ยมันจะซ้อนอยู่รอบนอกถ้าเทียบกับกลีบดอกจะอยู่ในกว่า ในที่นี้เนี่ยกลีบเลี้ยงมี3กลีบนะกลีบเลี้ยงมี3กลีบนี่นะกลีบเลี้ยงมี3กลีบ กลีบดอกก็มี3กลีบ ในกล้วยไม้บางชนิดเนี่ยกลีบเลี้ยงกับกลีบดอกนะจะมีสีและก็รูปร่างคล้ายกันหมดเลยเพราะนั้นมันอาจจะแยกยากหน่อยว่าตรงไหนกลีบเลี้ยงกลีบดอกแต่ให้สังเกตว่านะกลีบที่มีรูปร่างแปลกไปไม่เหมือนเพื่อนอันนี้คือกลีบดอก นะและจะสลับสับวางด้วยกลีบเลี้ยงเพราะฉะนั้นตรงนี้กลีบดอกและอันนี้กลีบเลี้ยงกลีบดอกกลีบเลี้ยงกลีบดอกกลีบเลี้ยงแล้วกลับมาที่กลีบดอกนะ กลีบเลี้ยงมีทั้งหมด3กลีบนะเราเรียกว่า sepal วงของกลีบเลี้ยงเรียกว่าวง calyx นะในขณะที่กลีบดอกเนี่ยก็มี3กลีบเช่นกันเราเรียกว่า petal เมื่อกี้กลีบเลี้ยง sepal ไอ้กลีบดอกใน petal วงของกลีบดอกเราเรียกว่า corolla นะ คำศัพท์ที่ลึกลงไปตัวอย่างเช่นนะถ้าเป็นกลีบเลี้ยง2กลีบข้างตรงนี้เรียกว่า lateral sepal นะด้านบนเรียก dorsal sepal ในขณะที่กลีบดอกหรือ petal นะตรงนี้คือ petal ทั่วไปส่วน petal ตรงนี้เป็น petal ที่มีรูปร่างแปลกกว่า petal หรือกลีบดอกอันอื่นเราเรียกว่า lip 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 นะหรือ labellum นะ ดอกกล้วยไม้เนี่ยมันจะมีลักษณะเด่นคือจะมีกลีบหนึ่งนะกลีบดอกกลีบหนึ่งนะมีลักษณะเป็น lip หรือ labellum มีลักษณะคล้ายจะงอย อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นสลับกันนะกลีบเลี้ยงกลีบดอกกลีบเลี้ยงกลีบดอกกลีบเลี้ยงกลีบดอกแต่ถ้าจะดูตามหลักการทางวิชาการต้องดูว่า มองจากด้านข้างแล้วเนี่ยนะถ้ามองจากด้านข้างแล้วกลีบเลี้ยงเนี่ยจะอยู่วงนอกนะในขณะที่กลีบดอกจะอยู่วงในมากกว่านะ อย่างนี้เป็นต้นนะ กลีบเลี้ยงกับกลีบดอกบางครั้งมีสีสันคล้ายกันนะเราอาจจะเรียกรวมกันไปเลยว่ากลีบรวมนะหรือกลีบร่วมนะเพราะนั้นถ้า sepal กับ petal มีลักษณะคล้ายกันอาจจะเรียกรวมว่ากลีบร่วมนะหรือ tepal เพราะนั้นดูคำศัพท์ดีๆมันคล้ายๆกันนะคำศัพท์ sepal ที่คล้ายกับ petal อาจจะเรียกรวมกันว่า tepal วงของ tepal หรือกลีบร่วมเนี่ยเราเรียกว่าวง perianth นะ เห็นนะกล้วยไม้บางต้นบางดอกเห็นนะกลีบเลี้ยงกลีบดอก คล้ายกันทั้งสีสันทั้งรูปร่างนะอย่างนี้นะหรือแบบนี้ก็เหมือนกันเห็นนะกลีบเลี้ยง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 กลีบดอกกลีบดอกกลีบดอกคล้ายกันเห็นนะ แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันที่กลีบเลี้ยงกับกลีบดอกเนี่ย มีสีสันต่างกันอย่างชัดเจนอย่างเช่นต้นนี้ต้นนี้ตรงนี้ ไอ้นี่กลีบเลี้ยงตรงนี้กลีบเลี้ยงไอ้นี่กลีบเลี้ยงไอ้นี่กลีบดอกกลีบดอกอันนี้คือส่วนที่เป็น lip หรือ labellum ของมัน ได้ท่านนักเรียนดูลักษณะของดอกกล้วยไม้เนี่ยนะอันนี้ก็ labellum เห็นนะอันนี้มีขนาดใหญ่หน่อยพวกแคทริยา อันนี้กลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยง นะแต่ต้นนี้นี่สีสันของกลีบเลี้ยงกับสีสันของกลีบดอกต่างกันชัดเจนนะ ถ้าเราดูสมมาตรของดอกเนี่ย ครูใช้เชือกนี้นะ ขึงอย่างนี้จะเห็นได้ว่า แบบนี้นะมันจะสมมาตรระหว่างด้านซ้ายคือฝั่งนี้ของเชือกนะด้านซ้ายกับด้านขวา สมมาตรแบบนี้ถ้าอยู่ในดอกเราเรียกว่าสมมาตรของดอกแบบที่เรียกว่า irregular IR นะแล้วก็ I ตัวหนึ่ง irregular flower หรือบางทีเราเรียกว่า zygomorphic flower นะ irregular flower หรือ zygomorphic flower หมายถึงดอกที่ลักษณะของมันเนี่ยมีสมมาตรแค่ครึ่งซีกระหว่างซ้ายกับขวา แต่ถ้าวางแนวอื่นเช่นวางแนวนี้นะถ้าเราจัดสมมาตรแนวอื่นเช่นแนวนี้จะเห็นว่าไม่สมมาตรไม่สมมาตรเพราะอะไรไอ้แนวนี้มันไม่สมมาตรเพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็น lip หรือ labellum ของมันเนี่ยเข้าพวกกับคลัดกับด้านบนไม่ได้นะเพราะนั้นด้านบนมันก็เป็นแบบหนึ่งไอ้ด้านล่างก็อีกแบบหนึ่งลักษณะแบบนี้ไอ้เชือกเส้นที่กำลังขยับอยู่เนี่ย มันไม่ถือว่าสมมาตรแนวนี้ก็ไม่สมมาตรแนวนี้ก็ไม่สมมาตรสมมาตรอยู่ฝั่งเดียวอยู่แนวเดียวคือแนวนี้นะอย่างนี้เรียกว่าดอกแบบ irregular หรือดอกแบบ zygomorphic นะ ดอกนี้ก็เช่นกันนะอันนี้ก็ zygomorphic สมมาตรเฉพาะฝั่งนี้ และในต้นกล้วยไม้เนี่ยท่านได้สังเกตดีๆนะลักษณะลำต้นจะค่อนข้างอวบเห็นนะเพราะว่ากล้วยไม้นี่สามารถขึ้นได้ในที่แห้งแล้ง การขึ้นในที่แห้งแล้งได้เนี่ยจะต้องเก็บน้ำนะเพราะนั้นไอการที่ลำต้นอวบน้ำนะก็ทำให้เก็บน้ำได้ดีนะลำต้นมีสีเขียวสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะ กล้วยไม้บางต้นนี่รากก็มีสีเขียว นะแล้วก็เป็นรากที่ลอยอยู่บนอากาศเราเรียกว่ารากลอย แต่นั่นอย่าไปหมายว่ากล้วยไม้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีรากลอยเสมอนะมันมีกล้วยไม้อีกประเภทหนึ่งที่รากจมดินอันนั้นเขาเรียกกล้วยไม้ดินแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะไอ้นี่แบบรากลอย นะ รากของกล้วยไม้เนี่ยเวลามันไปเกาะ นะเกาะกับกระถางเกาะกับก้อนหินเกาะกับต้นไม้อื่นนะมันแค่เกาะเฉยๆไม่ได้แย่งน้ำเลี้ยงนะเพราะฉะนั้นถือเป็นการเกาะแบบแค่อิงอาศัยหรือเกื้อกูล แบบนี้ในทางระบบนิเวศเราเรียกว่า commensalism เห็นนะความรู้มันข้ามบทได้ นะอย่างนี้เป็นต้นหรือจะข้ามไปที่เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงก็ได้กล้วยไม้จัดเป็นพืช CAM นะ Crassulacean Acid Metabolism เวลาตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะมักจะตรึงในตอนกลางคืนหรือตอนที่มีแสงน้อยนะใช้สารที่ชื่อว่า phosphoenolpyruvate หรือ phosphoenolpyruvic acid ซึ่งเป็นสาร C3 รับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศกลายเป็นสารตัวแรกที่ชื่อว่า OAA oxaloacetate แล้วกลายเป็น malate เหตุการณ์นี้เกิดในคลอโรพลาสต์จากนั้นย้าย malate หรือ malic acid นะเข้าไปที่ sap vacuole เห็นนะแต่พอเวลามีแสงมากปากใบปิดทยอยเอา สิ่งที่เรียกว่า malate หรือ malic acid ใน sap vacuole เนี่ยกลับมาที่คลอโรพลาสต์แล้วกลายเป็นกรดไพรูวิกหรือสารไพรูเวตย้อนกลับเป็น phosphoenolpyruvate รอสำหรับรับคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อปากใบเปิดตอนแสงน้อยถัดไป เหตุการณ์ตรงนี้นะอยู่ในวิชาชีวเคมี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเวลานักเรียนเรียนสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนี่ยนักเรียนก็ต้องรู้หลายอย่างเลย เช่นนะลักษณะทางอนุกรมวิธานของมัน ลักษณะทางกายวิภาคนะโครงสร้างดอกเป็นไงโครงสร้างใบเป็นไง กลไกต่างๆ ทั้งทางสรีรวิทยากลไกทางชีวเคมีเห็นนะความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นในเชิงระบบนิเวศ เช่นไปเกาะกับต้นไม้ใหญ่แบบภาวะ commensalism ภาวะเกื้อกูลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะความรู้เนี่ยมันไม่มีเส้นขั้นบทจริงๆนะถ้าเราคิดอยากจะรู้นะอยากจะศึกษาต่อไป อ่ะเมื่อกี้ดอกเป็นแบบ zygomorphic หรือ irregular นะ symmetry irregular symmetry เนี่ยนะ หรือแบบ zygomorphic flower เนี่ยนะถ้าเทียบกับสัตว์แล้วมันจะคล้ายๆกับ bilateral symmetry นะของสัตว์ นะซึ่งนักเรียนสามารถจะพบ bilateral symmetry ของสัตว์ได้ในสัตว์ไฟลัม Platyhelminthes Nematoda Annelida Mollusca นะ Arthropoda Echinodermata ตอนที่เป็นตัวอ่อนแล้วก็ Chordata นะ คือถ้าในสัตว์เนี่ยสมมาตรแบบเมื่อกี้นะเราจะเรียกว่า bilateral แต่ถ้าในดอกไม้เราจะเรียกว่าดอกแบบ zygomorphic หรือ irregular ทีนี้มาดูดอกอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ zygomorphic บ้างอย่างเช่นดอกบัว บัวเป็นพืชมีดอกนะไฟลัม Anthophyta เมื่อกี้กล้วยไม้ก็ Anthophyta เหมือนกันนะ บัวเนี่ยมันมีอยู่ 2 วงหรือ2 family ใครที่ไปทางโอลิมปิกหรือค่ายสอวนต้องรู้จักชื่อวงด้วยนะ บัวจะมี 2 วงใหญ่ๆ คือไม่ Nymphaeaceae ก็ นะ Nelumbonaceae นะขึ้นก็เป็นกลุ่มบัวสายหรือบัวหลวง อันนั้นนักเรียนต้องไปศึกษาเองนะในเชิงลึกต่อไป นักเรียนมาดูดอกบัวนิดหนึ่งดอกบัวเนี่ยกลีบเลี้ยงกับกลีบดอกเห็นนะกลีบเลี้ยงกับกลีบดอก ถ้าดูจากด้านบนนะก็สีสันคล้ายกันเราอาจจะเรียกรวมกันไปเลยว่ากลีบร่วมหรือ tepal นะวงของมันเรียกวง perianth แต่คราวนี้ดอกบัวท่านเรียนดูดีๆแบบนี้สมมาตรเห็นนะสมมาตรหนึ่งแล้วนะแต่แบบนี้ก็สมมาตรเห็นนะสมมาตรสองนะต่อไปแบบนี้ก็สมมาตรอีกเนี่ยสามแล้วนะต่อไปแบบนี้ก็สมมาตรคือวางแนวไหนก็สมมาตรแบบนี้เราจะเรียกว่า actinomorphic flower ไม่ใช่ zygomorphic แล้ว actinomorphic flower หรือเราเรียกว่า regular flower นะ อันนี้คือลักษณะของดอกบัวอย่างนี้นะ ถ้าเทียบกับสัตว์จะคล้ายๆกับสมมาตรแบบ radial นะซึ่งพบในไฟลัม Coelenterata กับ Echinodermata ตอนที่เป็น adult นะตอนโต นะ ทีนี้ความรู้นอกห้องเรียนมาดูตรงนี้สักนิดนึงนะมันก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะพืชนี่ใช่ไหมน่าได้เห็นผึ้งตัวนี้ไหมเนี่ยผึ้งพวกนี้นะผึ้งพวกนี้มาตอมดอกบัวนะมาเก็บเกสรมาเอาน้ำหวานนะ ผึ้งที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะเป็นผึ้งขนาดเล็กเราเรียกว่าผึ้งมิ้มนะตัวนี้ผึ้งมิ้มนะ อยู่ไฟลัม Arthropoda คือเป็นสัตว์ขาข้อไฟลัม Arthropoda นะ class Insecta insect แปลว่าแมลง class Insecta นะ order Hymenoptera นะชื่อ species Apis florea florea flora แปลว่าดอกไม้ผึ้งพวกนี้ชอบตอมดอกไม้เดี๋ยวเรียกว่าผึ้งมิ้มนะ ผึ้งมิ้มเนี่ยจะตัวเล็กกว่าผึ้ง กว่าผึ้งหลวงผึ้งหลวง Apis dorsata นะจะตัวใหญ่นะตัวเล็กกว่าผึ้งหลวงตัวเล็กกว่าผึ้งพันตัวเล็กกว่าผึ้งโพรงนะผึ้งมิ้มตัวเล็กกว่านะ ผึ้งพวกนี้มีเหล็กในไหมมีเหล็กในนะแต่ต่อยเจ็บน้อยหน่อยนะแล้วก็ไม่ดุมากนะเพราะนั้นสามารถเข้าใกล้ได้นะแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ออกห่างดีกว่าอย่างนั้นนะ ผึ้งพวกนี้มีเหล็กในนะไม่เหมือนพวกแมลงชันโรงซึ่งไม่มีเหล็กในนะ แต่เด่นผึ้งพวกนี้จะมีลักษณะเด่นผึ้งมิ้มนะมีลักษณะเด่นคือมีส่วนหัวนะ head ส่วนอก thorax แล้วก็ส่วนท้อง abdomen ส่วนท้องเนี่ยจะมีลักษณะนะปล้องแรกๆปล้องแรกๆที่อยู่ชิดกับอกเป็นสีเหลืองถ้าดูดีๆนะ ปล้องแรกๆเนี่ยนะจะเป็นสีเหลืองนะส่วนปล้องถัดๆมาจนถึงท้ายของส่วน abdomen หรือส่วนท้องจะเป็นสีขาวสลับดำ พวกนี้เราเรียกว่าผึ้งมิ้มนะ Apis florea นะความสัมพันธ์ระหว่างผึ้งนะกับดอกไม้ที่มันไปช่วยผสมเกสรให้หรือมันไปกินน้ำหวานเนี่ยเราเรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันมันได้ประโยชน์ร่วมกันยังไงก็คือได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายผึ้งได้อาหารนะในขณะที่ดอกไม้ก็ได้ผึ้งมาช่วยผสมเกสรนะหรือช่วยถ่ายละอองเรนูอย่างนี้นะภาวะแบบนี้เรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า photocooperation อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะนั้นชีวะนอกห้องเรียนวันนี้นะ เราได้รู้เรื่องระบบนิเวศไปด้วยนะว่าในกรณีของผึ้งกับดอกไม้เป็นภาวะ photocooperation นะภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน นะในขณะที่กล้วยไม้กับต้นไม้อื่นเป็นภาวะอิงอาศัยหรือเกื้อกูลนะอันนั้นเขาเรียกภาวะ commensalism ชื่อภาวะในทางระบบนิเวศนักเรียนต้องรู้เป็นคำศัพท์เทคนิคด้วยนะ อ้าวเพราะฉะนั้นเราเอาหลายๆเรื่องที่เรารู้จากนอกห้องเรียน กลับไปทบทวนนะกลับไปโยงกับ ในหลักสูตรนะแล้วก็ไปโยงเข้ากับ ชีวิตประจำวันนะ พอความรู้มันมาปั๊บเดี๋ยวคะแนนมันมาเองความรู้มาก่อนคะแนนนะ